อันนี้ผมไปแจ้งราคาก่อนละกันนะ อันนี้บอกคร่าวๆก่อน
ครับ
อันนี้พี่ตอนเมื่อก่อนช่วงแรงๆขายได้ประมาณแสนบวกลบนะ
ครับ
แต่ตอนนี้ต้องหย่อนแสนหน่อยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจองแจงตัวเลข
ครับ
อันนี้เป็นข้าวสารหินขายได้ประมาณหนึ่งหมื่น
อันนี้เหรอครับ
ใช่หนึ่งหมื่นถ้วนเลย เพราะว่าด้านหน้ากระเทาะ ให้ดู ปึ๊บ
อืมครับ
ชัดเลยเนาะ
ครับ
ก็แจ้งราคาองค์เลยนะกันพี่อันไหนไหวก็เอาแล้วดูตัวเลขรวมองค์นี้ กลีบบัวแช่น้ำมนต์ตะกรุดอันนี้ซื้อสัก ขายได้หมื่นกว่าบาทอะพี่ซื้อสักหมื่นสามแล้วกัน ลองดูนะพี่ลองดูก่อน
ครับ
หมื่นสาม
ครับ
หมื่นสามบวกองค์นี้ซื้อหนึ่งหมื่น องค์นี้คู่นี้ซื้อสองหมื่นนะ
ครับ
บวก องค์นี้ซื้อองค์ละแปดหมื่นอ่ะองค์ละสี่หมื่นขายได้สี่หมื่นนิดๆองค์นี้เจ็ดหมื่นอ่ะ กดไปก่อน
ครับ
องค์นี้ถ้าสักประมาณห้าพัน ขายก็ขยับกำไรได้อีกนิดนึง องค์นี้ขายได้ประมาณหมื่นนะครับบอกตัวเลขกลมๆไปหมื่นหนึ่งก่อน สองแสนแปดพัน องค์นี้หมื่นสามองค์นี้หนึ่งหมื่นคู่นี้ คู่นี้หมื่นหนึ่งคู่นี้องค์ละหมื่นก็เท่ากับสองหมื่น คู่นี้แปดหมื่นองค์นี้เจ็ดหมื่นองค์นี้ห้าพันองค์นี้หนึ่งหมื่น สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาเช่าพระกับพี่ท่านหนึ่งนะครับเป็นพระชุดหนึ่งที่พี่สะสมใช่ไหมพี่
ใช่ครับพระสะสมที่บ้าน
อันนี้สะสมอ่ะ นี่ครับนี่พี่ตาเห็นปะ ถ่ายก่อนไม่รู้ได้ซื้อหรือเปล่าชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นชุดของหลวงปู่โต๊ะใช่ไหมพี่อันนี้คือพี่เช่ามาเองทั้งหมดหรือว่าของที่บ้าน
อันอันนี้เป็นพระสะสมครับมีอันนี้เช่ามาอันเดียว
วันนี้เช่ามาใช่ไหมเช่ามาเท่าไหร่พี่
ครับ สองหมื่นครับ
สองหมื่นเนี่ยดูครับ เช่าช่วงแรงๆใช่ไหมพี่
ก็
น่าจะช่วงแรงๆช่วงนี้ราคาแบบราคาจะหย่อนหน่อยนี่ครับ
ครับใช่
อันนี้เดี๋ยวต้องขอดู อ๋อนี่ราคาเขียนแปะไว้เลย
ครับ
ขอดูหน่อยนะพี่นะ
ได้เลยครับ
นับถือนับถือท่านอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ครับใช่
นี่เป็นแช่น้ำมนต์ ตะกรุดดอกหนึ่ง นะพี่นะพี่น่าจะรู้อยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ตอนนี้เล่นกันอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทสวยๆนะพี่อาจจะต้องแบบ อาจจะต้องลองดูตัวเลขที่ แต่ละองค์แต่ละองค์อันนี้คือพี่จะเสนอมาหรือว่าให้ผมแบบแจ้งเป็นองค์ๆไปเลย
อ่าพี่แจ้งเป็นองค์เลยก็ได้ครับ
อันไหนไหวก็ว่ากันหรือว่าเราลองดูภาพรวมภาพใหญ่ก่อนก็ได้เนาะว่ามันพอที่เป็นไปได้ไหม
ใช่ ได้ครับ ครับ
อันนี้ล็อกเก็ตแต่ว่าล็อกเก็ตแบบนี้ไม่แพงถ้าเป็นล็อกถ้าเป็นล็อกเก็ต อันนี้ของที่บ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยสองร้อยทำบุญมาสองร้อยนะ อันนี้ถ้าถ้าเป็นล็อกเก็ตหลังที่เป็นเนื้อผงดำๆอ่ะแล้วตอกแล้วตอกตาจะแพงเมื่อกี้ผมเปิดดูแล้วอันนี้เป็นหลังเทียนชัย แบบนี้ไม่แพงแบบนี้ก็หมื่นหมื่นต้นต้น
อ๋อครับ
หมื่นต้นต้น หน้าปกโหมาแบบอย่างเก่าเลยนะ มาเป็นปิ้นๆเลย เนี่ยที่บ้าน คนโบราณจะเก็บกันอย่างเงี้ย นี่พี่พอรู้ราคาไหมไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยครับผ้าเก่าเก็บที่บ้านครับ
อันนี้ต้องซื้อประมาณหมื่นต้นๆนะพี่คู่นี้นะ มีทองแดงแต่ว่าจะเขียวหน่อย
ครับ
สภาพพระจะเขียวหน่อยให้พี่ดู เป็นสนิมอ่ะ เป็นสนิมเห็นไหม
อ๋อครับ
เนี่ยเป็นสนิม อันนี้คู่นี้ต้องซื้อคู่ คู่เฉลี่ยองค์ละหมื่น เพราะอันนี้ก็ขายหมื่นต้นๆอันนี้ก็ขายไม่ข้ามหมื่นอันนี้ผมไปแจ้งราคาก่อนละกันนะอันนี้บอกคร่าวๆก่อน
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นปลดหนี้ ตาปลดหนี้ หลังยันตี แท้ นี่ก็เหมือนกัน นี่เหรียญ นี่ค่ะตอนนี้ขายกันอยู่ประมาณหกพัน เหรียญนี้นะแต่ได้สวย อันนี้ของพ่อห้อยแน่เลยแกะทองแกะไปขายแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้ปกติปกติเลี่ยมทองมา
ครับ
พ่อห้อยหรือว่าใครห้อยครับหรือว่าคนที่บ้านห้อย
ของพ่อครับแต่ตอนนี้พ่อเสียแล้ว
อันนี้พี่ตอนเมื่อก่อนช่วงแรงๆขายได้ประมาณแสนบวกลบนะ
ครับ
แต่ตอนนี้ต้องหย่อนแสนหน่อยอ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจองแจงตัวเลข
ครับ
อันนี้เป็นข้าวสารหินนี่ขายได้ประมาณหนึ่งหมื่นพี่
อันนี้เหรอ
ใช่หนึ่งหมื่นถ้วนเลยเพราะว่าด้านหน้ากระเทาะ ให้ดู ปึ๊บ
อืมครับ
ชัดเลยเนาะ
ครับ
ก็แจ้งราคาเป็นองค์เลยนะกันพี่อันไหนไหวก็เอาแล้วดูตัวเลขรวมองค์นี้ กีบบัวแช่น้ำมนต์ตะกรุดอันนี้ซื้อสัก ขายได้หมื่นกว่าบาทนะพี่ซื้อสักหมื่นสามแล้วกัน ลองดูนะพี่ลองดูก่อน
ครับ
หมื่นสาม หนึ่งหมื่น สองหมื่นสามคู่นี้องค์ละหมื่นเพราะว่าองค์นี้ขายได้หมื่นต้นๆองค์นี้ขายได้ย่อนหมื่นสองหมื่นสามสามหมื่นสามสี่หมื่นสาม
ครับ ครับ
ฟังไหมพี่ปิดตาคู่นี้ซื้อคู่นี้แปดหมื่นเท่าเฉลี่ยองค์ละสี่หมื่นขายได้องค์ละสี่หมื่นหน่อย อันนี้เป็นเท่าไหร่แล้วนะพี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่งงเดี๋ยวจดก่อน หมื่นสาม
ครับ
หมื่นสามบวกองค์นี้ซื้อหนึ่งหมื่น องค์นี้คู่นี้ซื้อสองหมื่นนะ
ครับ
บวก องค์นี้ซื้อองค์ละแปดหมื่นอ่ะองค์ละสี่หมื่นขายได้สี่หมื่นนิดๆองค์นี้เจ็ดหมื่น กดไปก่อน
ครับ
องค์นี้ถ้าสักประมาณห้าพัน ขายก็ขยับกำไรได้อีกนิดนึง องค์นี้ขายได้ประมาณหมื่นนะ บอกตัวเลขกลมๆไปหมื่นหนึ่งก่อน สองแสนแปดพัน เซตนี้นะพี่แล้วพระอย่างอื่นไม่มีเลยเหรอหรือว่าแบบแยกเฉพาะแบบหลวงปู่ แยกเฉพาะของหลวงปู่โต๊ะรวมในกล่องเดียวกัน
มีแค่นี้เลยครับ
มีแค่นี้เลยใช่ไหมเพราะว่าพ่อเขาแบบเก็บสะสม
ตามนี้เลยครับ ใช่ครับ
แล้วพี่ก็ชอบด้วยซื้อมาสองหมื่นแต่ตอนนี้เหลือหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับ
สองแสนแปดพันก็องค์นี้ องค์นี้หมื่นสามองค์นี้หนึ่งหมื่นคู่นี้ คู่นี้หมื่นหนึ่งคู่นี้องค์ละหมื่นก็เท่ากับสองหมื่น คู่นี้แปดหมื่นองค์นี้เจ็ดหมื่นองค์นี้ห้าพันองค์นี้หนึ่งหมื่น
ก็ขอค่าน้ำมันอีกสักสองพันได้ไหมเป็นสามแสนได้ไหมครับ
ก็สามไม่ได้สามแสนดิพี่สองแสนหนึ่งหมื่นดิ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ดูดิพี่ดูดูบอกบอกถ้าสมมติพี่ขออีกสองพันใช่ไหมผมพี่เอาน้ำมันอีกแสนเอาน้ำมันอีกเท่าไหร่นะสามแสนน้ำมันแสนหนึ่ง
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ
น้ำมันเครื่องบินเลย
อ๋อครับ
น้ำมันเครื่องบินเลย ถ้าสมมติพี่ขออีกสองพันก็คือแค่สองแสนหนึ่งเองไม่ใช่สามแสน
อืมครับ
คืออันเนี้ยพี่อาจจะองค์เนี้ยเขาเข้าใจแหละพี่อาจจะขาดทุนเพราะพี่ซื้อมาสองหมื่นแต่องค์อื่นพี่ก็คือของมรดกอะเนาะไม่มีทุนแล้วดูแค่ตัวเลขอย่างเดียวถ้าถ้าไหวก็เอาสองสองพันเนี่ยผมไม่ติดหรอกผมให้ได้แต่ว่าแต่ว่าถ้าสามแสนไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ครับใช่ใช่ อ่ะครับ อ๋อ นั่นนั่นเอาจบที่สองแสนหนึ่งหมื่นก็ได้
สองแสนหนึ่งหมื่นเนาะแต่พี่ก็ไม่มีอะไรอีกอะพระพุทธรูปพระอะไรมีไหมหรือว่าไม่ได้ไม่มีเลยใช่ไหม
ได้ครับ ไม่มีแล้วครับมีแค่เก็บแค่นี้เลยครับ
โอเคนี่น่าจะมาพร้อมเลี่ยมทองเนาะจะได้แบบจะได้แต่แกะขายไปแล้ว
<chuckles> โดนแกะไปแล้วใช่
โอเคก็เดี๋ยวผมโอนเงินให้แล้วกันนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้กล้องดูก่อนก็จบชุดนี้ไปสองแสน สองแสนสองแสนหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นเป็นโอนดีกว่าพี่
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมขอปิดคลิปแล้วเดี๋ยวผมโอนให้
ครับ
ลูกค้าท่านใดนะครับมีพระอยากจะปล่อยส่งรูปมาตามไลน์แอดที่อยู่ด้านบนได้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ผมทิ้งไว้ก็คือเบอร์ของผมเองที่อยู่ด้านบนนะครับแบบที่พี่เขาโทรมาเลยครับส่งรูปพระมาแล้วก็พิมพ์เบอร์โทรทิ้งไว้ด้วยนะครับถ้าสนใจเนี่ยจะรีบโทรกลับไปเลยนะครับบางคนส่งรูปพระมาไม่ได้ไม่ได้ทิ้งเบอร์ไว้ก็ติดต่อจะติดต่อลำกลับไปลำบากนะครับของเก่าพระเครื่องพระบูชาโสมกระเพาะปลาหรือว่าเครื่องรางของโบราณอะไรนะครับลูกค้าจะปล่อยผมก็ยินดีนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากที่แบ่งปันแล้วก็ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่มากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you.